สวัสดีครับ วันนี้มีกางเกงจักรยาน Fox มาฝากเป็นรุ่น Fox Ranger Cargo นะครับ เป็นกางเกงขาสั้นสำหรับจักรยานนะครับ ตอนนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่จะมีไซส์แค่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สามไซส์นะครับ สีตามนี้เลย เขียวเหลือง เหลืองสะท้อนแสง น้ำตาล เทา ดำ นะครับ กางเกงจักรยานนะครับ ด้านในนะครับ จะมีกางเกงซับในให้หนึ่งตัว เห็นไหมครับ ซื้อตัวแถมตัวพูดง่ายๆนะครับ ข้างนอกเป็นสีฟ้า ข้างในมีกางเกงจักรยานตัวนึง แล้วก็มี อ่า นะครับ รองก้นมาให้เสร็จเลยของ Fox นะครับ เป็นชาโมนรองก้นนะครับ เป็นกางเกงรัดรูปข้างในหนึ่งตัวนะครับ ซ่อนอยู่ ถ้าไม่ชอบก็ตัดออก เขามีหูมาให้ตัดออกก็ได้ ตัดออก เหลือแต่กางเกงขาสั้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วกางเกงนี้ก็เป็นใส่กางเกงข้างในก็ได้แล้วแต่นะครับ กระเป๋าซ้ายขวานะครับ กระเป๋าด้านข้าง โลโก้ Fox นะครับ ผ้าไม่ซับเหงื่อนะครับ สีสวยๆครับ สีสีฟ้านะครับ สีนี้ก็สวย สีเขียว สีดำนะครับ เขียวขี้ม้า น้ำตาล เทา แล้วก็สีดำ สั่งมาเลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงบ้าน รีบหน่อยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำมาให้ดูกันบ่อยๆ เอาของลดราคามาให้ชมกันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ